าง DSI นะครับ ออกหมายเรียกนะครับให้ไปเป็นพยานนะครับใน เรื่องของ Forex-3D นะครับก็ตัวผมเนี่ยได้หมายมาแล้วจริงนะครับว่าให้ไป ให้การนะครับเป็นพยาน นะครับโดยที่เราก็ ไม่รู้จริงๆว่าเราไปเกี่ยวพันได้ยังไงนะครับเรื่องราวมันเป็นยังไงเพราะว่าในส่วนตัวผมเนี่ยไม่รู้จักกับคุณอภิรักษ์เลย นะครับไม่รู้จักแล้วก็ไม่เคยทำธุรกรรมอะไรบางอย่างหรือหลายอย่างหรือแชร์ลูกโซ่อะไรก็ตามผมไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยนะครับผมไม่เคยเชื่อด้วยนะครับว่ามันจะได้เงิน
สำหรับเรื่องนี้ค่ะชัดเจนยิ่งกว่าชัดเจนอีกนะคะดีเจเพชรจ้าค่ะออกมาโชว์หลักฐานยืนยันนะคะหลังจากที่พบว่ามีเส้นทางการเงินเนี่ยไปโยงกับคดี Forex-3D แล้วก็นายอภิรักษ์ค่ะกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะหรือว่า DSI ค่ะเตรียมออกหมายเรียกกลุ่มนักแสดงแล้วก็ดีเจทั้งหมด8รายด้วยกันนะคะมาพบเจ้าหน้าที่เพื่อชี้แจงเส้นทางการเงินหลังจากมีการตรวจสอบพบประวัติเส้นทางการเงินมีการเชื่อมโยงกับคดีฟอกเงิน Forex-3D แล้วก็นายอภิรักษ์ค่ะทางนี้ทางนั้นนะคะพันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำค่ะเขาก็เป็นผอ.กองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบออกมาเปิดเผยค่ะบอกว่าสำหรับเรื่องราวนี้ค่ะหมายเรียกพยานทั้งหมด8รายนี้เนี่ยพบว่าในจำนวนนี้นะคะมีดารานักแสดงชายชื่อดังเกี่ยวข้อง1รายนัดหมายให้เข้าพบพนักงานสอบสวนในวันที่8สิงหาค่ะส่วนอีกหนึ่งท่านนะคะเป็นดีเจชายชื่อดังนัดหมายให้เข้าพบพนักงานสอบสวนในวันที่17สิงหาค่ะที่กองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบนะคะซึ่งนักแสดงชายที่ว่าก็คือฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์ค่ะส่วนดีเจชื่อดังก็คือดีเจเพชรจ้าวิเชียรกุศลมโนมัยนะคะล่าสุดค่ะคุณผู้ชมคะบอกเลยว่าดีเจเพชรจ้าเองนะคะออกมาอัดคลิปชี้แจงเรื่องราวทั้งหมดนะคะว่าเกิดขึ้นได้ยังไงหลังจากพบเส้นทางการเงินมีการเชื่อมโยงกับคดี Forex-3D ค่ะโดยต้องบอกว่าดีเจเพชรจ้าเองเนี่ยออกมาบอกนะคะว่าผมเนี่ยขอแถลงหน่อยนะครับก่อนที่จะเข้าใจผิดกันใหญ่แล้วจากข่าวที่ออกมานะครับหลังจากที่ได้รับหมายไปเนี่ยก็ได้มีการติดต่อเข้าไปสอบถามทราบข้อมูลมาว่าเกี่ยวกับเงินจำนวน 50,000 บาทมียอดเดียวเท่านั้นนะคะมีการโอนระหว่างบัญชีกันจึงได้มีการตรวจสอบกันปรากฏว่าเงินนั้นเนี่ยคือเงินจ้างในการโพสต์ภาพจากโชว์รูมรถแห่งหนึ่งเมื่อปี 2018 นะคะก็คือวันที่ 1 พฤษภาคม 2018 ทางผมเนี่ยมีหลักฐานไปฟังบางช่วงบางตอนกันดีกว่าค่ะ
เป็นยอดเงิน 50,000 บาทตอนแรกผมก็งงว่า คุณอภิรักษ์เขาจะมาโอนเงินอะไรให้ผมนะครับ ผมก็ เพราะเราไม่ได้รู้จักกันนะครับเรา ไม่ได้รู้จักกันนะครับก็ยังงงว่า เขา โอนเงินให้เราทำไมนะครับ ปรากฏว่าวันที่1พฤษภาคม 2018 ใช่ไหมครับนั่นแหละฮะ 2018 ผมก็ ลองไปย้อนเช็คดูใน Instagram นะครับของผมนะครับว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นไหมเมื่อ 5 ปีก่อนซึ่งมันนานมากๆนะครับมันนานมากแล้วตั้งแต่ยังไม่มีไทก้าเลย นะครับกับเงินยอด 50,000 บาทผมก็เข้าไปดูนะครับรูด Instagram ไถลงไปเรื่อยเลยนะครับ ก็ไปเจอวันที่ 1 พฤษภาคมจริงๆนะครับมีการโพสต์ภาพของผมนะครับผ่านทาง Instagram นะครับเป็นภาพเพจ โชว์รูมรถ นะครับเป็นโชว์รูมรถนะครับซึ่งตอนนั้นผมก็ทำรายการเกี่ยวกับรถอยู่แล้วนะครับใครอยากให้แชร์เพจหรือว่าจ้างให้ผมไปโปรโมทโชว์รูมอะไรก็ตามผมก็รับอยู่แล้วเป็น job ไปนะครับก็บังเอิญว่ามีการโพสต์โปรโมทภาพโชว์รูมที่ชื่อว่า RKK นะครับในวันที่ 1 พฤษภาคมจริงๆนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยทำให้ผมจำได้เลยว่าอ๋อ มีลูกค้าหนึ่งท่านนะครับ direct message มาทาง Instagram เพื่อให้ผมเนี่ยช่วยโปรโมทนะครับเพจนะครับเป็นภาพ ที่เขาแคปหน้าจอ IG มาเฉยๆ แล้วก็ให้ผมโพสต์ภาพเนี้ยภาพ IG เขาอะที่มีแต่รถอะนะครับว่าเขาขายรถนะว่าง่ายๆนะครับก็ผมก็โพสต์ไปก็ได้ค่าจ้าง 50,000 บาทนะครับก็ เป็นอันว่าผมเพิ่งมารู้ว่า คนที่จ่ายเงิน ก็คือคนชื่ออภิรักษ์ มาโอนเงินให้ผมนะครับแต่วันนั้นผมไม่ทราบนะครับผมไม่ทราบด้วยซ้ำนะครับว่าใครเป็นคนติดต่อผมมาเพราะว่าเขา DM มาเพื่อจ้างงานให้ช่วยแชร์เพจและมีค่าจ้างให้ 50,000 บาทนะครับ
เนี่ยค่ะทางดีเจเพชรจ้าเองก็ออกมาชี้แจงสำหรับเรื่องนี้นะคะพร้อมกับบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยคือมันเป็นเรื่องไม่ดีมาหลอกเอาเงินชาวบ้านเนี่ยผมไม่มีวันทำเด็ดขาดแล้วก็อยากจะขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นั่นเองค่ะ